สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้พี่แมวจะมาขอรีวิววิธีการทำ Waffle กับเครื่อง Homemade นะคะ Waffle Maker นะคะ Homemade ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะ ตัวนี้จะดีมาก อันนี้เอาตัวเครื่องออกแล้วเหลือแต่กล่องมาโชว์ ลืมสวัสดีไปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะก็อ่านตามนี้พี่แมวก็จะแบบรวบรัดตัดตอนไปเลยนะคะ จะไม่อ่านนะคะว่าขั้นตอนเป็นยังไงอะไรยังไง ก็วิธีทำเลยแล้วกันนะคะ ง่ายๆแบบรวบรัดนะคะ ถ้าเกิดใครได้เครื่องนี้มาก็ไปอ่านข้างในแล้วกันค่ะนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะ เห็นไหมคะ รุ่นHome TSK 2105B นะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่คือตัวนี้ค่ะนะคะ นี่ เอาละไม่พูดพร่ำเพื่อทำเพลง เดี๋ยวคนจะหาว่าพูดมากอีกนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูกัน เริ่มจากแกะกล่องเลยนะคะ จนไปถึงวิธีการรีวิวเครื่องทำวาฟเฟิลเลยนะคะ ว่าทำอย่างไร ไปติดตามค่ะ อ๋อก่อนไปช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แมวด้วยนะคะ ไปค่ะ หนอมหน่อยนะคะ นี่ คู่มือ อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวกลับด้านนี้ นี่นะคะ แทน เดี๋ยวโฟมออกก่อน เก็บกล่องไว้ก่อน การันตี1 ปี มาดูกันจ้า สภาพข้างนอกสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ ก็จะมีกระดาษรองมาให้ นี่เห็นไหมคะ เปิดปึ้งขึ้นมานี่ค่ะ ดูซิมีรอยอะไรมั่งไหม แตกหักอะไรมั่งไหม ไม่มีนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เราก็เช็คให้รอบๆก่อน ไม่มีอะไรหักอะไรบิน อันนี้เป็นตัวนะคะรังผึ้ง Waffle เราก็จะมาดู รอบๆก่อนนะคะว่ามีอะไรแตกหักไหม มีรอยบิ่นไหมนะคะ สำรวจให้หมดเลยนะนี่ โอเค สายเสยโอเคไม่ทับไม่ขาด ปลั๊ก มี3ขากลมชอบมากเลยค่ะ ถอดง่ายเสียบง่ายนะ สายยาวไม่เอ่ยไม่ยาวมากนะคะ ความยาวสงสัยจะอยู่ในคู่มือเนาะ แกะแล้วนี่เช็คให้หมดเลยนะคะ มีตรงไหนหักมั่งเบนมั่ง มีรอยไหมเอ่ยไม่มีรอยบุบสลาย เดี๋ยวต้องดูให้ชัดๆก่อน พี่แมวก็ดูให้ทั่วก่อนนะคะ เคยมีประสบการณ์ซื้อเครื่องมาแล้วคือว่าดูแป๊บๆโอเคแต่นี่ต้องดูให้หมดเลยอุ้ย โทษนะคะเสียงดัง นี่ โอเค โอเค ดูสภาพแล้วโอเคนะคะภายนอกนะ แต่จะเดี๋ยวจะลองมารีวิวการใช้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะขออ่านคู่มือแป๊บหนึ่งค่ะ สวย ตรงนี้นะคะก่อนที่แมวจะไปพี่แมวจะไป รีวิวเดี๋ยวจะต้องแกะตรงนี้ออกก่อนเพราะเดี๋ยวโดนความร้อนแล้วเนี่ย กราวตัวนี้เขาจะละลายติดเครื่องไม่สวย ต้องแกะออก แกะออกแล้วก็แปะบนกระจกหรือไอ้กระเบื้องอะไรที่ลื่นๆหน่อยนะ เพราะถ้ามีปัญหาเราจะได้แปะกลับไปได้ ต้องไปทำความสะอาดก่อนนะคะเขาบอกว่าใช้ผ้าชุบน้ำนุ่มผ้านุ่มๆนะชุบน้ำแล้วก็ เช็ดให้ทั่ว เห็นไหมคะเขาจะเป็นกาวติดตรงเนี้ย อย่าไปเปิดเครื่องตอนมี กามีฉลากนะคะต้องทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวกาวละลายติดเครื่องแล้วจะไม่สวย นี่ นะที่เป็นกระจก แปะไว้ก่อนแล้วแกะออกมาจะได้แกะง่าย นะคะ นี่ก็เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยอ่าน อ่านสิ ผู้ช่วยของพี่แมว นี่ เนี่ยเขาก็จะเป็นกาว ติด เอาละเดี๋ยวไปขอทำความสะอาดก่อนนะคะใช้ผ้านุ่มๆนะชุบน้ำเช็ดธรรมดานะคะแล้วก็รอให้แห้งหรือว่าใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกลับมารีวิวกันตอนอบค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้พี่แมวเปิดฝานะนี่นะ มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ถึงเบอร์7นี่คือ power นี่คือปุ่ม power นะคะ นี่คือปุ่ม ready หมายถึงว่าถ้าไฟเขียวนะเราเสียบปลั๊กปุ๊บปุ่มแดงจะขึ้นแล้วก็ปุ่มไฟเขียวขึ้นนี่หมายถึงว่าร้อนพร้อมใช้งานได้แล้วเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงที่ปรับความร้อนจะมีเลข1ถึงเลข7นะเนี่ย พี่แมวจะดันนะคะเนี่ย เขาจะเลื่อนไปง่ายมันจะไม่สะดุดดังกึกกึกพอมาถึงเลข5เขาจะฝืดหน่อยเลข6เขาจะฝืดหน่อยเลข7นะคะไป กับ6 5 4เนี่ยมันจะลื่นนะมันจะไม่ดังกิ๊กกิ๊ก เป็นคล้ายๆกับเป็นจังหวะนะมันจะลื่นไปเลยนะคะพี่แมวก็ไม่ทราบว่าระบบเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องไปลองเครื่องดูค่ะนะคะ ปกติที่เคยใช้ เครื่อง electric บางอย่างเนาะเครื่องไฟฟ้าใหม่มันจะพอเราปรับไปเลข1อยู่ตรงนี้เลข1ใช่ไหมคะเราปรับไปเลข2มันจะดังคลิกเงี้ย ปรับไปเลข3มันจะดังคลิกเหมือนมันจะเป็นล็อกของมันแต่อันนี้ไม่มีอ่ะนะคะมันจะลื่นเลยก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นระบบของทางบริษัทหรือเปล่าว่าคือปล่อยให้เขาลื่นแบบนี้เลยนะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องกันค่ะ เราทำความสะอาดก่อนนะคะ อ่ะมาค่ะ พี่แมวก็อ่านคู่มือการใช้นะคะนี่คือขั้นตอนการใช้งานอ่านหมดแล้วเนาะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ นี่เราจะมาลงมือทำกันเนาะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ สีแดงปุ่ม power นะคะ สีเขียวปุ่ม ready คือใช้งาน อันนี้ตัวเลขปรับระดับความร้อน ซึ่งในนี้เขาจะบอกว่า ครั้งแรกก็จะให้ทาน้ำมันนะคะ หรือเนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ ที่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวโทษนะ อุ้ยห้องครัวพี่แมวก็เล็กค่ะ นี่คือเครื่องใช้ทำเค้กต่างๆของพี่แมวเดี๋ยวเลื่อนก่อนนะคะ ขอโทษด้วย อ่ะ เนี่ยเขาก็บอกเช็ดให้หมดนะคะนะ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟนะคะ ให้ปรับอยู่ระดับเลข1ถึงเลข2ก่อนนะคะ ปรับถึงเลข1เลข2ก่อน แล้วก็ เปิดฝาทาน้ำมันนะคะ จากนั้น ก็ปิดฝาลง แล้วก็ให้ดูไฟนะคะ ว่าพร้อมไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตามขั้นตอนเลยนะ แล้วเขาบอกว่าพอไฟพร้อมเราก็เปิดฝาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปเสร็จ3/4ถึง1ถ้วยตวง แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาลงนะ ซึ่ง แต่ละครั้งเนี่ยนะคะ จะใช้เวลา1นาทีครึ่งถึง2นาทีนะ แล้วแต่ความเร็วปกตินะคะ อยู่ที่สูตรด้วยนะ ว่าสูตรของเราสุกไวหรือสุกช้าเนาะ แล้วเมื่อเวลาสุกก็เปิดขึ้นนะคะ พี่แมวก็จะทำตามขั้นตอนนี้นะ หาก Waffle ทำถ้าเกิดทำ Waffle ต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ถึงขั้นที่6นะคะ ตอน ทำถึงขั้นตอนที่6ถึงขั้นตอนที่9ถ้าเกิดจะทำอีกก็เหมือนเดิมนะอ่ะเราจะมาดูกันนะ แล้วเขาจะบอกว่าก่อนที่จะขนมจะสุกเนี่ยต้องรอให้ไฟเขียวติดอีกครั้งนึงก่อนนะ มันก็อาจจะเห็นบางคนเขาทำนะก็อาจจะเป็นไปได้ก็ หรือว่าอาจจะสุกไวกว่านั้นอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ อ่ะพี่มาจะเสียบปลั๊ก พี่มาทำความสะอาดแล้วนะคะ อ่ะเสียบปลั๊กนี่นะคะ power นะ แล้วพี่แมวก็จะทาน้ำมัน พี่แมวไม่มีเนยนะเนยละลายไม่ทันอยู่ในตู้เย็นทาน้ำมันเข้าไปหน่อยนึงนะ เขาบอกว่าน้ำมันหรือมาการีนนะ เนยก็ได้ค่ะนะ ทาให้ทั่วพิมพ์ ปิดฝาลงนะ แล้วพี่แมวจะปรับไปที่เลข2นะคะ ปรับไปที่เลข2นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่พี่แมวปรับมาเลข2นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ตอนนี้ขึ้นแต่ไฟแดงนะคะ จะรอจนกว่าความร้อนจะได้ที่เลข2ไฟเขียวเขาจะขึ้นนะ แล้วเราค่อยมาเปิดฝาแล้วก็หยอดขนมกันค่ะ เดี๋ยวมาติดตาม ตอนนี้ความร้อนกำลังมานะ พี่แมวจะได้กลิ่นนะของ ความร้อนออกมานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะได้กลิ่นนิดๆก็เป็นอย่างที่เขาบอกนะ ตามที่คู่มือบอกนะคะ ความร้อนตอนนี้ยังไม่ได้นะ แต่พี่แมวจะได้กลิ่นและเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนไฟเขียวขึ้น เราจะมาหยอดขนมกันนะคะ อันนี้คือแป้งที่พี่แมวผสมเรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้ก่อนค่ะ อ๋อตามคู่มือที่บอกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไฟเขียวจะขึ้นเนี่ยที่เราปรับเป็นเลข2เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีนะคะ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะพี่แมวเสียบปลั๊กแล้วไฟแดงขึ้นแต่ไฟเขียวยังไม่ขึ้นจะรอซิว่า 3-4 นาทีนะคะ แล้วค่อยมาหยอดขนมค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูไฟเขียวนะคะ อ่ะมาค่ะนี่ค่ะไฟเขียวพี่แมวขึ้นแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะมาหยอดกันเลยค่ะ เปิดเลยนะ นี่ เลยนะคะมาหยอดขนมกันเขาบอกว่าเวลาเราหยอดขนมเขาตักขนมหรือแป้งเข้าไปเนี่ย เขาจะอะไรอะ เครื่องเขาจะเย็นลงนะ เห็นไหมคะไฟเขียวก็จะตัดปุ๊บเลยได้ยินเสียงดังแต๊กไหม เอาละจากนั้นพี่แมวปิดฝา นะ แล้วก็รออีก2 นาทีนะคะเขาบอก1 นาทีถึง2 นาทีหรือว่าไฟเขียวแป๊กขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูไฟเขียวตรงนี้ค่ะนี่นะคะเห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวต้องวางกล้องอย่างนี้จะได้เห็นว่า เห็นไหมคะไฟเขียวเขาดับเพราะว่าใส่ขนมลงไปแล้วเครื่องเย็นนะคะช่วงนี้เขาก็จะปรับความร้อนขึ้นมาใหม่นะก็รอจนไฟเขียวขึ้นแล้วก็มาดูว่าขนมสุกหรือยังนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะแต่จะมีควันขึ้นมาค่ะเนี่ยตรงนี้จะมีควันท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวกลับมาดูเนาะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นควันขนมไอ้ควันจากเตาไหมคะเนี่ย ความร้อนเขาเริ่มมาแล้วควันก็จะเริ่มขึ้นฟุ้งกระจายขึ้นมาพี่แมวจะเห็นแต่ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าพี่แมวไม่ทราบนะคะเนี่ยก็จะฟุ้งขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมาดูตอนไฟเขียว ดีดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะไฟเขียวสว่างขึ้นมาไม่ใช่ดีดเนาะสว่างขึ้นมานะคะ พี่แมวจะลองทำสัก 2-3 แผ่นสิจะโอเคไหมนะคะ เพราะพี่แมวมี เรียก butter นะคะเรียกว่าส่วนผสมเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จะได้ยินเสียงควันสงบและไฟเขียวอาจจะเริ่มขึ้นนะคะ มาค่ะมาดูไฟเขียวกันค่ะ อ่ะนี่นะคะไฟเขียวขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่แมวจะเอาออกเลยนะคะ อ้าวตายแล้วไม่ได้เปิดหน้ากล้องแผ่นเมื่อกี้นี้ อันนี้แผ่นที่สองแล้วกันแผ่นแรกโอเคสำเร็จ เดี๋ยวโชว์แผ่นที่สองให้ดูทาน้ำมันนะคะ แผ่นแรกเขาจะออกมาสีสวยเหมือนกันนะคะแต่พี่แมวจะปรับลงนิดหน่อยให้เหลือไฟที่1 ครึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวปิดความร้อนก่อน1 ครึ่งแล้ว ไฟเขียวขึ้นแล้วเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวรอแผ่นที่สองนะคะเดี๋ยวพี่แมวให้ดูแผ่นแรกก่อนเมื่อกี้พี่แมวลืมปิดหน้ากล้องลืมเปิดหน้ากล้องนี่นะคะแผ่นแรก สีสวยค่ะ จะออกเข้มนิดหน่อยพี่แมวปรับไฟแล้วนะอันนี้เลข2นะคะแต่ด้านนี้ก็โอเคนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ นี่สวยไหมเอ่ย อันนี้เป็นแผ่นแรกนะ เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นที่สองที่ปรับไฟ1 ครึ่งอ้าวไฟเขียวขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวพี่แมวเปิด จะหยอดขนมไปเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นปิดค่ะนะ ไฟเขียวนะคะหายไปเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะไฟเขียวหายไปนะคะเดี๋ยวต้องอย่างนี้สินี่ยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวโทษนะคะกล้อง นี่นะเดี๋ยวไฟเขียวเขาขึ้นแสดงว่าสุกเดี๋ยวพี่แมวจะเปิดฝาให้ดูนี่คือแผ่นที่สองของพี่แมว เดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้พี่แมวไม่ได้กลับนะกล้องโอ้ผิดพลาดอีกแล้วค่ะ นี่นะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย แรงไปเดี๋ยวพี่แมวจะปรับเลขหนึ่ง โอ้ แรงไปค่ะนะคะ แล้วแต่เตา ฟูฟอง ทาน้ำมันหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เอาเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่ง นะคะท่านผู้ชมต้องลองดูนะว่าเลขไหนที่ว่าอบมาแล้วถูกใจท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาหยอดกันเลยอันนี้ไม่รอเตาแล้วนะคะ หยอดไปเลยค่ะนะ ตัดไปแล้ว ถ้าเครื่องที่ใช้ได้ก็จะได้ยินเสียงเขาตัดไฟนะคะ ปิดค่ะนะคะ อันนี้เลข1นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูแผ่นที่3เลข1ค่ะ ท่านผู้ชมคะระหว่างที่รอชิมแผ่นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ฟูค่ะนะคะ ฟูหนาเลยค่ะนะคะ ขอโทษนะคะ ชิมไปพูดไปนะคะ อร่อย นิ่มค่ะ นี่นะ ฟูแล้วก็นิ่ม มาเปิดดูแผ่นที่3กันนะคะ นี่ อันนี้เปิดดูก่อนที่ไฟจะดีดขึ้นนะคะ บางครั้งนะคะ นี่ดีดขึ้นแล้วสีเขียว บางเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาร้อนเร็วค่ะนะคะ ยี่ห้อนี้โอ้ถูกใจค่ะนะคะ อ่ะมาแกะออกกันเลย เอาออกกันเลยนะคะ โอ้โห หนา หนามาก หนานุ่มถูกใจค่ะ หนานุ่มถูกใจเนี่ยไม่ค่อยถนัดเพราะกลัวเล็กขยับลำบากนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่ นุ่มนะคะ ถูกใจ สีสันถูกใจโอเค พี่แมวคิดว่าของเครื่องของพี่แมวใช้1ครึ่งก็พอนะคะ เพราะว่าไฟร้อน ตอนนี้เครื่องร้อนอยู่พี่แมวไม่ทำแล้วนะคะ เพราะว่าพี่แมวโชว์มา3ขั้นตอนแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาปิดเครื่องนะคะ ปิดเครื่อง แล้วก็ ดึงปลั๊กไฟออกนะคะ นี่ค่ะคือขนมของพี่แมวนะคะ นี่ อันนี้ทานไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่เห็นไหมคะฟู ถ้าเป็นไส้ทะลักนะคะ สวยมากเลยเนี่ยตรงนี้นะ อ่ะ ถูกใจยังไงก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แมวด้วยนะคะ สำหรับการรีวิวใช้เครื่องนะคะ Waffle เครื่องนี้นะ อย่าลืมอ่านคู่มือนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำอันนี้พี่แมวไม่ได้อ่านคู่มือให้ฟังนะคะ ก็ มา ทำให้ดูเลยว่าเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เหมือนที่ตามในคู่มือเลยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับรีวิวเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ homemade นะคะ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะคลิปนี้ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ แล้วก็มาทำขนมอร่อยๆกับพี่แมวอีกนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมแวะไปชิมได้นะคะของพี่แมว ทำขายด้วยนะคะ มีไส้ทะลักด้วย ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ